ยินดีต้อนรับสู่ WA Auto Review วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับเสน่ห์เหนือกาลเวลาและความประณีตทันสมัยของ Kawasaki W800 รุ่นปี 2026 ในสีเงินอันโดดเด่นมีเพียงไม่กี่คันบนโลกที่สามารถถ่ายทอดจิตวิญญาณของมอเตอร์ไซค์คลาสสิกพร้อมผสมผสานความเชื่อมั่นด้านเทคโนโลยีสมัยใหม่ได้อย่างลงตัว และ W800 คือหนึ่งในนั้นสำหรับผู้ที่หลงใหลในดีไซน์เรโทร ความนุ่มนวลในการขับขี่และมอเตอร์ไซค์ที่ให้ความรู้สึกเป็นเพื่อนคู่ใจมากกว่ายานพาหนะทั่วไป W800 คือรถที่คุณไม่ควรมองข้าม เพียงแรกเห็น W800 ปี 2026 ก็สะกดสายตาด้วยกลิ่นอายของรถเรโทรแท้ๆ การออกแบบที่ถ่ายทอดจากตระกูล W Series ดั้งเดิมในยุค 60S รายละเอียดเส้นสายที่คมชัดการขัดเงาของโครเมียมและเฉดสีเงินที่ทำให้ตัวรถดูหรูหราและร่วมสมัยมากขึ้น ถังน้ำมันทรงหยดน้ำเครื่องยนต์ครีบระบายความร้อนและล้อซี่ลวดล้วนชวนให้หวนคิดถึงยุคทองขององค์การขี่มอเตอร์ไซค์แต่ภายใต้รูปลักษณ์สุดคลาสสิกนี้ ซ่อนความล้ำสมัยและความน่าเชื่อถือของวิศวกรรมปัจจุบันเอาไว้อย่างลงตัว หัวใจของ W800 คือเครื่องยนต์ 2 สูบเรียงแนวตั้ง ขนาด 773 ซีซี แบบระบายความร้อนด้วยอากาศไม่เพียงดูสวยงามแต่ยังเปล่งเสียงกระหึ่มทุ้มลึกที่สร้างเอกลักษณ์เฉพาะตัว รุ่นปี 2026 ได้รับการปรับจูนใหม่เพื่อให้แรงบิดมาอย่างนุ่มนวลในทุกย่านรอบ ตอบโจทย์ทั้งการขี่ในเมืองและการเดินทางไกล เครื่องยนต์นี้ไม่ได้เน้นแรงดิบ แต่จะมอบความสม่ำเสมอที่ควบคุมได้ง่าย ขี่สนุกและดึงดูดให้คุณเพลิดเพลินไปกับทุกเส้นทาง ความสบายของผู้ขี่ก็เป็นสิ่งที่คาวาซากิให้ความสำคัญเบาะนั่งกว้างนุ่มท่าทางการขี่ที่ตรงเป็นธรรมชาติ และแฮนด์บาร์ที่จับถนัดมือทำให้ W800 เป็นเพื่อนร่วมทางที่นั่งสบายแม้ขี่นานหลายชั่วโมง ไม่ว่าจะขี่ลัดเลาะในเมืองหรือออกทริปทางไกล คุณก็ยังรู้สึกผ่อนคลายกระจกมองข้างทรงกลมให้มุมมองชัดเจน มาตรวัดแบบอนาล็อกเสริมด้วยจอดิจิทัลเล็กๆ ยังคงกลิ่นอายวินเทจแต่ใช้งานง่ายในชีวิตประจำวัน ระบบกันสะเทือนยังคงความดั้งเดิมด้วยโช้คหน้าเทเลสโคปิกและโช้คคู่ด้านหลัง นอกจากจะคงรูปลักษณ์เรโทรแท้ๆแล้วยังมอบความนุ่มนวลและความมั่นคงในการขี่ รุ่นปี 2026 มีการปรับปรุงการซับแรงสะเทือนให้ดียิ่งขึ้น รองรับถนนที่ขรุขระได้อย่างมั่นใจ W800 ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อความดุดันเฉียบคม แต่เพื่อความผ่อนคลายและความมั่นใจที่ผู้ขี่ทุกคนสัมผัสได้ ด้านความปลอดภัยคาวาซากิจัดเต็มด้วยดิสเบรกหน้าหลัง พร้อมระบบ ABS มาเป็นมาตรฐานช่วยให้ผู้ขี่มั่นใจได้แม้ในสถานการณ์ที่ต้องเบรกกระทันหัน การหยุดรถทำได้อย่างนุ่มนวลและควบคุมได้ง่าย แม้จะคงรูปลักษณ์ย้อนยุคแต่ W800 ก็ตอบโจทย์มาตรฐานความปลอดภัยสมัยใหม่ได้อย่างครบถ้วน รายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ คือสิ่งที่ทำให้ W800 น่าหลงใหลตั้งแต่โครเมียมที่ขัดจนเงางาม พื้นผิวสีเงินที่นี้ยกไปจนถึงฝาครอบเครื่องยนต์และท่อไอเสียที่เงางาม ทุกชิ้นถูกออกแบบมาอย่างพิถีพิถันจนดูมีระดับ แม้จอดอยู่เฉยๆ ก็ยังดูโดดเด่น W800 ไม่ได้เป็นเพียงยานพาหนะแต่คือชิ้นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ที่ถูกชุบชีวิตขึ้นมาใหม่ อีกหนึ่งจุดเด่นคือความประหยัดน้ำมัน เครื่องยนต์นี้ถูกจูนมาให้ใช้งานได้จริงทั้งในแง่สมรรถนะและความคุ้มค่า ในการขี่ใช้งานจริงถือว่าประหยัดพอตัว เหมาะกับทั้งการใช้ประจำวันและทริปท่องเที่ยว สำหรับผู้ขี่ในประเทศไทยไม่เพียงแต่จะชื่นชอบความประหยัด แต่ยังได้เปรียบในด้านการบำรุงรักษาที่ง่ายและไม่แพง ประสบการณ์การขี่ W800 จึงเต็มไปด้วยความผ่อนคลายและกลมกลืน เสียงเครื่องยนต์ที่กระหึ่มทุ้ม ท่าทางการขี่ที่สบายการบิดคันเร่งที่นุ่มนวลทุกอย่างหลอมรวมกันจนกลายเป็นจังหวะที่ทำให้การขี่แต่ละครั้งรู้สึกพิเศษ ไม่ว่าคุณจะขี่ผ่านถนนเมืองที่วุ่นวายหรือออกไปลัดเลาะชนบท W800 ก็สามารถปรับตัวได้อย่างลงตัว W800 ไม่ใช่รถที่ถูกสร้างมาเพื่อความเร็วหรือการแข่งขัน แต่เพื่อความจริงแท้เสน่ห์และการเชื่อมต่อกับการขี่มอเตอร์ไซค์ในแบบที่บริสุทธิ์ต้าให้คุณค่ามากกว่าแค่สเปคบนกระดาษ แต่มันให้รอยยิ้มทุกครั้งที่คุณขึ้นคร่อมและบิดคันเร่ง สำหรับราคาในประเทศไทย Kawasaki W800 ปี 2026 ถือว่าคุ้มค่าอย่างมากเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ มันคือรถคลาสสิกพรีเมียมที่รวมเอาดีไซน์เหนือกาลเวลาเข้ากับความมั่นใจในด้านสมรรถนะและความปลอดภัย สำหรับคนที่อยากได้รถที่ให้ความรู้สึกพิเศษในทุกการขี่ W800 คือคำตอบที่ใช่ เมื่อมองภาพรวมจะเห็นว่าคาวาซากิทำได้อย่างสมบูรณ์แบบในการรักษาจิตวิญญาณของ W Series ดั้งเดิมขณะเดียวกันก็เพิ่มเทคโนโลยีและความน่าเชื่อถือที่ผู้ขี่ยุคนี้ต้องการ W800 คือสะพานที่เชื่อมระหว่าง2เจเนอเรชันดึงดูดทั้งนักขี่รุ่นเก่าที่โหยหาความทรงจำและนักขี่รุ่นใหม่ที่ตามมาหาความจริงแท้ในยุคดิจิทัล Kawasaki W800 ปี 2026 สีเงินจึงไม่ใช่แค่มอเตอร์ไซค์แต่คือถ้อยแถลงมันเหมาะสำหรับผู้ที่ให้คุณค่ากับประเพณี สไตล์และจังหวะการขี่ที่มีความหมายมันตอบแทนคุณไม่ใช่ด้วยตัวเลขแต่ด้วยความสุขในทุกการเดินทาง ขอบคุณที่ติดตาม WA Auto Review วันนี้เราหวังว่าคุณจะเพลิดเพลินไปกับการทำความรู้จัก Kawasaki W800 ปี 2026 สีเงินพบกันใหม่ในรีวิวครั้งต่อไปขับขี่ปลอดภัยและสนุกไปกับทุกเส้นทางบนท้องถนน